มันกลับไปเลี้ยวรถอยู่ เป็นจังไดที่ดินยังบ่ทันมา
ครับยังมาไม่ครบครับ
อืมอ่ารอก่อนก็ได้ รอก่อนก็ได้ ไม่ยังนี่อันนี้บ่เฮ็ดประโยชน์บ่
สองปีแล้วครับ
ผมอยากจะรู้หน่อยว่าตรงนี้นี่ ที่ว่ามันเป็นที่ป่าสงวนใช่ไหมครับที่ป่าสงวนทีนี้ก็เริ่ม มีการสร้างอาสนะสงฆ์ คือเป็นวัดนะครับเป็นวัดถ้าพูดภาษาชาวบ้านมานานกี่ปีแล้วพอจะทราบไหมครับ ที่เห็นด้วยสายตาผู้ใหญ่หรือเห็นด้วยสายตาชาวบ้าน
ได้ประมาณสิบสิบปีแล้วครับ
ถึงสิบปีไหม สิบปีแล้วนะ
คนก่อนก็เจ็ดแปดปีแล้วครับองค์กรครับ
คือคือที่เป็นที่ของป่าสงวนใช่ไหมครับที่ที่ที่เราดูหลักเกณฑ์
เป็นเป็นของป่าไม้ครับเป็นของ
เออป่าไม้แต่ทีนี้ก็ชาวบ้านศรัทธาก็ มาช่วยกันสร้างกุฏิอาสนะศาลาเพื่อให้มีพระภิกษุสงฆ์มา มาอยู่นะครับมาอยู่มาจำพรรษาก็ประมาณสิบกว่าปีนะสิบกว่าปีก็นานแล้วนะครับ ทีนี้ หลักเกณฑ์สร้างวัดก็ มีทั้งหมดหกข้อนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ที่ฟังไปเมื่อกี้ก็ผ่านหมดนะครับทีนี้ก็ จะต้องถามคณะกรรมการนะครับว่าคณะกรรมการผู้ใดมีความเห็นไม่ตรงนะครับที่คิดว่า ยังไม่เหมาะสมที่จะสร้างวัดนะครับก็ก็แสดงความคิดเห็นได้นะครับ ซึ่งคณะกรรมการนะครับที่ผมจำได้นะครับก็มีทั้ง เจ้าคณะอำเภอนะครับเจ้าคณะอำเภอแล้วก็นายอำเภอ เจ้าพนักงานที่ดินนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้าน เจ้าคณะตำบลนะครับวันนี้ก็มานะครับ แล้วก็ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริม พระพุทธศาสนาแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่รับมอบหมายรวมแล้วก็แปดคนนะครับ แปดแปดท่านนะครับทีนี้ถ้าผู้ใดมีข้อ ข้อคิดเห็นว่ายังไม่สมควรสร้างวัดนะครับก็เสนอความเห็นได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีนะครับก็จะขอมติเลยนะครับ ขอมติของคณะกรรมการเลยนะครับว่า ท่านจะเห็นเป็นเช่นไรนะครับ ก็ขอเป็นยกมือก็แล้วกันนะครับ ถ้าเห็นว่าสมควรอนุญาตให้สร้างวัดก็ขอให้ยกมือขึ้นนะครับ
อืมยก
ก็ก็เสียงส่วนใหญ่ทุกคนนะครับไม่ไม่ต้องนับก็ได้ครับ
นับนับ
เพราะว่าเห็นแล้วก็ทุกคนนะครับ ว่าอนุญาตให้สร้างวัด ก็เป็นอันว่าคณะกรรมการที่มาประชุมวันนี้นะครับ มีมติเป็นเอกฉันท์นะครับ
เอกฉันท์
ให้ ให้สำนักสงฆ์เกาะแก้วนะครับ อนุญาตให้สร้างวัดได้นะครับ สร้างวัดได้ ขั้นตอนต่อไปก็ ก็จะต้องมีอะไรนะ พระราชทานวิสุงคามสีมาใช่ไหมครับ ถึงจะเป็นวัดได้
ตั้งวัดตั้งวัดก่อน
ค่ะตั้งครับ
อืมตั้ง
อันนี้ผมก็ ไม่เข้าใจมาก
อืม
แต่ว่ามันก็เคยมี วัดคำบอนนะครับ ก็ขอไปแล้วล่ะครับ เมื่อสองสามเดือนก่อนนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ก็ก็ยังไม่ได้เป็นวัดนะครับ ก็จะต้องมี แต่ว่าสุดท้ายก็เป็นนะครับ อาจจะใช้เวลากี่เดือนก็ไม่ทราบ แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องได้เป็น เพราะว่าผ่านจากมติของคณะกรรมการพิจารณาคำขอให้สร้างวัดแล้ว เช่นเดียวกับที่สำนักสงฆ์วัดเกาะแก้วนะครับ ที่นี่ สุดท้ายแล้วก็จะต้องเป็นครับ เพราะผ่านหลักเกณฑ์หมดแล้วนะครับ ก็ ก็ในส่วนของคณะกรรมการก็ คงมีประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ ขอไปที่ระเบียบวาระ ที่สี่เรื่องอื่นครับ มีผู้ใดจะเสนอ ข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะ อย่างใดๆหรือไม่ครับ ไม่ว่าจะเป็นพระคุณเจ้าหรือว่า ฆราวาสก็ได้ครับ เชิญเลยครับ
<laughs> มายากไปข้างมาไงเลยกันบอก <laughs> เอาเลยเอาเลยเอา <coughs>
ใส่ไว้ มีประวัติ
อืมผู้ประสานงานเด้
ผู้ประสานงานมีแนว
มองไหน
บ่มีครับ
เว้าอยู่
นะ
บ่มีครับ
บ่มีปัญหาบ่
บ่มีครับ
อืมบ่มีปัญหา มีปัญหาก็บ่มีเท่านั้นตัว
ถ้า
<coughs> อืม
ถ้าถ้าเป็นคือโพนนาแก้วสิมีอยู่
อืม
สิได้เว้ากันอยู่กับที่ดินโพนนาแก้ว
ก็ พอ
สะดวกคืออย่างนี้ดอก
อืม
พอเลิกประชุมก็ไหว้พระนะครับหลวงพ่อ
อ่าก็ปิดประชุมตัวถ้าไม่มีอ่า
แล้วเด้
อ่า <coughs>
แล้วเด้บ่มีหยังเนาะ
ครับ ระเบียบวาระที่สี่เรื่องอื่นก็ไม่มีผู้ใดเสนอข้อคิดเห็นนะครับ วันนี้ก็ ต้อง กราบขอบพระคุณพระคุณเจ้านะครับ ขอบพระคุณคณะกรรมการและพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่มาร่วมประชุมนะครับ เพื่อ จะได้ทราบว่า คณะกรรมการจะมี คำสั่งเช่นไรในการเรื่องขออนุญาตให้สร้างวัดนะครับ สรุปก็คือคณะกรรมการมีมติเป็นเอกฉันท์อนุญาตให้สร้างวัดนะครับ ก็ขออนุญาตปิดประชุมครับ
อืม ขอ เจริญพรท่านนายอำเภอและ <coughs> เจ้าหน้าที่สำนักงานพุทธ และศรัทธาญาติโยมทุกคน ที่ดินก็มีผู้ใหญ่บ้านกำนันมีครบหมดทุกอย่างในนี้ ที่ กำหนดมาตามระบบระเบียบอะไรของราชการเราก็ทำให้ถูกต้อง คือเราต้องเข้าใจว่าวัด วัดเป็นนิติบุคคล ก็จะเริ่มตั้งแต่ขอขอสร้างวัดแล้วก็ขอตั้งวัดแล้วขอวิสุงคามสีมาเป็นเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการ ดำเนินการให้ถูกต้องตาม พระธรรมวินัยถูกต้องตามกฎหมายบ้านเมืองเพราะวัดเป็นนิติบุคคลมีเจ้าอาวาสเป็น เป็นผู้ปฏิบัติงาน เป็นเจ้าพนักงานโดย ตำแหน่งด้วยโดย อะไรหลายๆอย่างที่จะมีแตกต่างจาก แตกต่างจากวัดที่ยังไม่ได้ขอสร้างขอตั้งยังไม่ได้มีสิทธิยังไม่ได้เป็นนิติบุคคลว่ากันเถอะ ก็เหมือนวัดที่ บางวัดที่เคยได้ได้ยินได้ทราบข่าวมาตั้งแต่นานแล้วล่ะ เขายก ยกเหตุผลขึ้นมายกเหตุผลขึ้นมาเขาจะไปต่อสู้กันในชั้นศาล พ่อเป็นคนถวายที่ดินให้วัดทีนี้วัดก็สร้างตั้งมาเรียบร้อยมีโบสถ์มีวิหารมีอะไรเรียบร้อยแต่ยังไม่ได้ขอวิสุงคามสีมาเขายกตัวนี้แหละขึ้นมาขึ้นมาต่อสู้ในชั้นศาลแล้วก็แพ้แพ้คดีก็เลยต้องจ่ายเงินเขาไป อ่าก็เป็น ก็เป็นขั้นตอนที่อ่าตามกฎหมายเขาก็ฟ้องตามกฎหมายก็ผิดเอ่อก็ผิดตามกฎหมายว่างั้นเถอะผิดตามกฎหมายที่ที่ที่เจ้าของที่ดินวัด เขาก็สามารถที่จะเอา อะไรให้สั่งรื้อถอนได้ แต่เขาจะฟ้องร้องเพื่อจะให้เป็นบรรทัดฐานเป็นบรรทัดฐานให้วัดต่างๆ ให้เข้าใจในสถานะของตัวเองถ้ายังไม่ได้วิสุงคามสีมาเนี่ยเขาจะยก ต่อสู้ขึ้นในชั้นศาลได้เลยอันนี้มีฎีกามาแล้วอันนี้ก็มีพระท่านบอกมาแล้ว ก็เลยงานเอกสารด้านนี้ ถ้าคนทำแล้วก็เข้าใจแล้วก็ติดตามอย่างที่เขาอนุญาตให้สร้าง เราขอสร้างไปเนี่ย ห้าปีปกติห้าปีก็ต้องเสร็จก็ต้อง ขอต่อไปเป็นตั้งวัดทีนี้ตั้งวัดแล้วก็ตั้งเจ้าอาวาสไปด้วยเจ้าอาวาสก็ได้รับตำแหน่งถูกต้องตามกฎหมายและเป็นพระสังฆาธิการมีนิตยภัตแล้วก็ต้องทำเรื่องของตัวเองเนี่ยส่ง โดยเฉพาะเจ้าคณะผู้ปกครองถ้ามีความรู้มีความสามารถมีอะไรเข้าใจในในส่วนนี้จะไม่ปล่อยธุระ ก็เหมือนอำเภอเจริญศิลป์เนี่ยก็มอบให้ครูบาแล้วทำ จะทำให้หมด ทำให้หมดโดยไม่ต้องอ่า โดยไม่ต้องให้ให้เจ้าตัวเจ้าอาวาสวัดหรือชาวบ้านเนี่ยเขาไปทำบางทีเขาไม่รู้เรื่องเลย บางทีตั้งมาเนี่ยอย่างนี้วัดคำเจริญใช่ไหมที่ในหมู่บ้านเนี่ยยังไม่ทำอะไรเลย นั่นแหละเป็นปัญหา พ่อแม่ เอาธาตุเอาธาตุอัฐิเนี่ยอ้อมวัดแล้ว อ้อมวัดแต่ยังไม่ได้เป็นอะไรเลยนั่นน่ะ
ยังไม่มีใบจัดตั้งเลย
นั่นแหละนะถ้ามีก็ ถ้ามีก็ดีถ้าถ้าถ้าไม่มีเนี่ยมันจะมีปัญหามีปัญหาตามภายหลังนั่นน่ะ
ครับ
มัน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 ต้องเอาเข้าใจในส่วนนี้ด้วยอันนี้ก็เป็นงานงานของราชการงานของคณะสงฆ์ด้วย แล้วก็ไม่ใช่ของเราทุกสักคนนะเนี่ยเราทำทำเพื่อพระศาสนา ทำเพื่อทำเพื่อพระศาสนาทำเพื่อลูกหลานอนาคตข้างหน้าจะไม่มีคนที่ เขาไป มาใช้ประโยชน์แล้วก็ทำนั้นได้คือคนทุกคนเนี่ยเป็นเจ้าของทั้งนั้นเลยวัด ถ้าเป็นวัดทั้งคณะใหญ่คณะเล็กธรรมยุทธ์มหานิกายอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นวัดนี่เป็นที่สาธารณะ แต่มี สถานะเป็นนิติบุคคลมีเจ้าอาวาสเป็นผู้ดูแลตามกฎหมายเป็นอย่างนั้นสถานะ ก็เหมือนเรามี เรามีหน้าที่มีการงานนี่แหละ อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเราขออนุญาตสร้างขออนุญาตตั้งแล้วก็จะเป็น จะเป็นประโยชน์แก่จะเป็นประโยชน์แก่ชุมชนแล้วก็พระสงฆ์แล้วก็พระศาสนาด้วย เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็มาร่วมประชุมกัน เพื่อขออนุญาต สร้างวัดเป็นขั้นตอนแรกของวัดเกาะแก้วแห่งนี้ เจ้าคณะอำเภอก็มาสักครั้งสองครั้งแล้วล่ะมาตอนฤดูแล้งก็มาดู มาดูด้วย อ่า ก็มาดูก็ดูความลำบากถึงลำบากไม่ลำบากอะไรก็มีมีท่านอยู่ไปแล้วล่ะโดยสถานะโดยไอการนั้นเขาก็เรียกวัดหมดอะถ้ามีพระไปอยู่เรียกวัดหมดอ่าก็ ก็ให้หลวงพ่อท่านก็ไปลงอุโบสถกับหมู่คณะอยู่เรื่อยๆอยู่ประจำแต่ทีนี้ อยากจะขอความเห็นอันนี้เป็นเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะเนี่ย ดูในแผนที่ดูในแผนที่ตามที่เขาแบ่งเขตกันเขาจะแบ่งเขตตามลำน้ำตามลำน้ำลำน้ำยามเนี่ย ทีนี้ ตำบลโคกศิลาถ้าเราไปดูในแผนที่ Google Earth หรืออะไรนะ มันจะอยู่อำเภอวานรนิวาส
อืม
จะทำยังไงกันถ้าเราทำเสร็จแล้วเนี่ย ถ้ายื่นเรื่องไปก็เหมือนที่เอาขอปรึกษาด้วยนี่อย่างวัดป่าพนาเนี่ยวัดป่าพนาเนี่ยก็ อำเภอพนาเนี่ยมันจะลัดกูแก้วอะไรกูพนามันไปตำบลทรายมูล แต่ว่าสร้างวัดตั้งวัดที่สุงคามสีมาอยู่ตำบลพนา แต่แปลกเหมือนกันแล้วก็ผ่านมาตลอดก็ไม่มีใครทักท้วงอะไรนะ อันนี้ก็คงจะได้ปรึกษาต่อไปอีกครั้งหนึ่งแต่ได้วิสุงคามสีมามาแล้วล่ะ แต่อันนี้ก็เหมือนกันวัดเราเนี่ยแต่พื้นที่จริงๆเนี่ยเขาจะตำบลโคกศิลามันจะมาเนี่ยอ้อมไปเนี่ยอ้อมลำน้ำยามไปเนี่ยแม่งงอกแงกงอกแงกไปนี่ละ แต่ว่ามันจะอยู่เขตอำเภอวานรนิวาส เขตตำบลธาตุวานอนนิวาส
มันอยู่ฝั่งน้ำฝั่ง
อืมหรือเราทำไปก่อนเนาะเราทำไปก่อน
พอดีแล้วก็ถามผู้ใหญ่นะครับ
เออ
ตรงนี้เป็นเขต
เออ
นั่นแหละ
พื้นที่ของหมู่บ้านนี้ไหมหมู่นี้ไหม
เออแล้ว
นั่นแหละ
ตำบลนี้ไหม
แล้วมันเป็น
ไม่
จะได้ไม่มีปัญหา
เออ
โยนไปแล้วไอ้หลวงพ่อก็ไปแล้วไปวานอนเขาก็โยนมาเจริญศิลป์
เอาเลย
เออเจริญศิลป์ก็ ถ้าไม่เอาตอนแรกนะเอาไปเอามาก็เลยเอาโคกศิลารับไป
เอาเลย
อืม
เขตปกครองมันถึงไหนนะครับก็ต้อง
เอาเลย
นะ
เออ
ถามทาง
ต้องตำบลตำบล
ต้องถา
อำเภอ
ธาตุ
มอบตด้วย
นอนนิวาส
เนี่ยนะ
เนาะอบ
นี่นะ
เออ
ตเขาจะรู้นะ
เออ ครับ
ไม่
มัน
ต้องเอาชัดไงเนาะว่าตรงนี้เป็นของพื้นที่วานอนหรือเจริญศิลป์ที่ที่เรานั่งอยู่
มัน
เมื่อก่อน ในอำเภอเลยรุ่งอยู่เพราะว่าของเจริญ
นั่นแหละเออของ
เออ
นายอำเภอรู้รุ่งรู้รู้ดีเพราะว่าอยู่ทั้งวานอนทั้งเจริญศิลป์
ยึดยึดใบอนุญาตเป็นหลัก
เออเราต้องเอาใบอนุญาตนี่เป็นหลักเลย
ยึดยึดยึดใบเขาทำประโยชน์เป็นหลักตามมาตราห้าสิบสี่นั่นน่ะจบ
นะ อืม
ขึ้นตำบลโคกศิลาก็คือจบแล้ว
เขา คือเขาแบ่งเขตการปกครองกันก็ต้องต้องกระทงตาม
คือ ทีนี้
เขาดูในแผนที่
เขาผู้ชาติเขาอ่านในประกาศกระทรวงมหาดไทยแบ่งเขตพื้นที่การปกครองนะ
อืม
มันกับมันเป็นอีกหมู่หนึ่ง
อืม
บางวัดนะก็ได้มาแก้แก้หมู่
อืม
มันเคยมีอยู่ครับผม
แต่ไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไรก็ปล่อยไปก่อนเราทำไปก่อนเนาะ
อ่า คือระบุหมู่ผิดนะครับ
อ่า
ระบุหมู่ผิดที่จริงมันอีกหมู่หนึ่งแต่อันนี้เราเรามีพื้นที่
อ๋อระบุหมู่
อ่า
นี้เรามี
อันนี้ไม่ได้ระบุหมู่แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเป็นเจริญศิลป์หรือวานอน
สรุปเราอยู่หมู่นี้ใช่ไหม อ่าอ่าอ่าเนี่ยอันนี้หมู่ถูกแต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่ในพื้นที่
อืมไม่ อืม
เออเออ
ของใคร สรุปแล้วอยู่ในพื้นที่หมู่สี่ไหม
เออ
ตรงนี้นะครับผมหมู่สี่
แต่ใบแต่ใบอนุญาตที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นของคำบอลอยู่เป็นของคำบอลเนี่ยเห็นไหม เนี่ย บ้านตำบลโคกศิลาอำเภอเจริญศิลป์เนี่ยใบขออนุญาตเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าไม้ตามมาตราห้าสิบสี่เนี่ยพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่เขาอนุญาตมาอย่างนี้แล้วเราก็ต้องยึดตามนี้
ยึดยึดตามนั้น
เออเนาะ
ยึดตามนั้นครับ
ยึดตามนั้นเหรอครับ
เพราะว่าตาม
ยึดตามนั้นเลย
อ่าถ้าตามไอ้เขาก็คงจะดูแล้วล่ะไอ้เนี่ย
ครับเขามาเช็คครับเขาลงมาสำรวจแล้ว
อ่า เนาะ เอาโลด
เขาลงมาสำรวจเขามาเขามาปักหมุดเรียบร้อยแล้ว
เอาโลดก็เป็นของใครดอกเลยหลวงพ่อเอาตามหลักจริงๆเลยหลวงพ่อไปบิณฑบาตบ้านอะไรนี่บ้านใกล้ๆเนี่ยบ้านในเกาะปูไปเนี่ย อ่าบ้านโนนค้อมเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
แล้วผู้ใหญ่ลองไปถามอบตดูนะเขาน่าจะมีแนวเขตอยู่
เออ ไม่ไม่ไป ถามแล้วถามหลายครั้งแล้วนะ
เขาบอกว่าเป็นเจริญศิลป์หรือโคไอ
เขาโยนมาให้เจริญศิลป์เลยเออโคกศิลามาเขาว่า
ก็น่าจะเป็นเออ ก็น่าจะเป็นเจริญศิลป์นั่นแหละ
เออก็คงเป็นอย่างนั้นแหละเอาไม่เป็นไรหรอก อ่า
หลวง
อันนี้เป็น
พ่อ
อืม
หลวงพ่อเจ้าอาวาส
อ่า
เจริญศิลป์
ไปถาม
อืม
นายอำเภอวานอนนายอำเภอวานอนก็ว่าให้มาเจริญศิลป์
เจริญศิลป์เจริญศิลป์
อืม ก็ไม่เป็นไรหรอกอืมให้เรา
ไม่เขาเขาน่าจะมีแนวเขตอยู่ผมว่านะ
ทำ มีมี
อบตน่าจะมีแนวเขตอยู่
มีแนวเขตในในในแผนที่ Google Earth นะนะมันจะใหญ่มันจะมันจะมาตามลำน้ำเนี่ยเขาจะแบ่งตามลำน้ำลำคลองอะไรที่นั่นนะ อ่า ปกติ
วานอนวานอนเขาว่าถึงแล้วน้ำยางแล้วน้ำยางมีสองเส้น
มันมีสองเส้นนะ
อ่านั่นแหละ
เส้นนู้นหรือเปล่า
อ่า
เส้นนู้นหรือเปล่าเขาแบ่ง เออเส้นนู้นเขาแบ่งเส้นนู้น
ก็เหมือน เหมือนอำเภออะไรอำเภอนาว่ากับอันเนี่ยใกล้ๆหลวงพ่อเชาเนี่ยมันจะวกไปลำตามลำน้ำเนี่ยเอ้าเขาเดินไปสวดมนต์ด้วยกันอยู่เออไม่ไม่ใช่ของปกครองของหลวงพ่อได้บอกอยู่ในที่อธิบายให้หลวงพ่อชิดฟังอยู่ เอาแผนที่ให้ดูนะ มันจะ คดงอไปตามลำน้ำอ่ะนะทีนี้ท่านว่าท่านเดินไปสวดมนต์บ้านนี้อยู่นี่นึกว่าเป็นเขตปกครองวัดวัดตัวเองอะนะที่จริงมันไม่ใช่ เอา อย่างนั้นก็ขออนุโมทนาทุกท่านทุกคนนะที่ร่วมประชุมกัน เพื่อ สร้าง สาธารณประโยชน์วัดวาในพุทธศาสนาก็ขอให้ทุกท่านทุก คนที่มาร่วมประชุมมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกๆท่านเทอญ ไหว้พระ พระพร้อมกันก่อน อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มินะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ประชุม ถ่ายรูปตรงนี้บ่ ยังไงต้องถ่ายรูปเป็น